ส่งโดรนถล่มเคียฟ รัสเซียต้อนรับนาโต้เยือนยูเครน วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ในศึกตัวแทนยูเครนนะคะ ตอนนี้กำลังถูกจับตาว่าจะลงเอยแบบไหน เมื่อใกล้ถึงวันที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้าพิธีสาบานตน อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ได้รับอำนาจเต็มเป็นประธานาธิบดี สถานภาพคือผู้นำบัลลังก์อินทรีสหรัฐอเมริกา ล่าสุดการเคลื่อนไหวของนาโต้เยือนกรุงเคียฟนะคะ ไม่ได้บอกล่วงหน้า แต่ฮือฮาทีเดียว ส่งสัญญาณบอกชัดว่าศึกยูเครนยังไม่จบรบต่อแน่ สื่อตะวันตกและรัสเซีย รายงานการเยือนกรุงเคียฟของพันธมิตรนาโต้กันอย่างคึกคักเลยค่ะ มาทั้งผู้นำอังกฤษ มาทั้งรัฐมนตรีกลาโหมอิตาลี พบใคร พบประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั่นแหละ ไปเยือนที่เมืองหลวงนะคะ ประกาศสนับสนุนยูเครนร้อยปีไปเลย ทำสนธิสัญญา support ฮือฮาทีเดียวร้อยปีเชียวนะคะ ยืนหยัดว่ายังไงก็สนับสนุนยูเครน พร้อมยังสัญญาให้ความช่วยเหลือปีละ หกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนหนึ่งจะไปแฮปเอามาจากสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกอายัด ไม่เขินแล้วนะคะตอนนี้ปล้นกันซึ่งซึ่งหน้า เอาเงินของรัสเซียไปเปย์ให้ยูเครน ทั้งๆที่มันผิดกฎหมายสากลนะคะ ขณะเดียวกัน รัสเซียโจมตีทางอากาศด้วยโดรนต่อกรุงเคียฟ ต้อนรับการมาเยือนของนายกรัฐมนตรีอังกฤษ และก็รัฐมนตรีกลาโหมอิตาลีด้วย มาพร้อมกันเลยตัวตึงนาโต้ แปลกไหม ไม่ยักก็มีเยอรมนี สื่อเคียฟรายงานว่า พบโดรนบินเหนือทำเนียบมารินสกี้ พบเศษซากโดรนอีกในห้าเขตของเมืองหลวงเคียฟ คือไม่ได้ส่งมาลำเดียวนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีรายงานนะว่าเสียหายมากมายขนาดไหน ในวันเดียวกันนั้น รัสเซียก็จัดทัพโดรนลุยเดือดหลายที่นะคะ ถล่มแหล่งพลังงานและสถานีก๊าซของยูเครนอย่างต่อเนื่อง กระทรวงกลาโหมรัสเซียออกมารายงานนะ ประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีนี่เอง บอกว่ามีการใช้โดรนและอาวุธที่มีความแม่นยำสูง โจมตีสถานที่หลายแห่งที่สนับสนุนอุตสาหกรรมการทหารของยูเครน นั่นคือโครงสร้างพื้นฐานทางทหารโดน โดนอีกแล้ว ที่สำคัญโจมตีโครงสร้างพื้นฐานภาคพื้นดินของโรงเก็บก๊าซใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดของยูเครน ที่ไหน เมืองสตรีในภูมิภาคลวีฟค่ะ เพื่อตอบสนองโดยตรงต่อการที่ยูเครนใช้ เอ แท็ก เอ็ม เอส ของสหรัฐและ Storm Shadow ของอังกฤษ อังกฤษให้ Storm Shadow ไม่หยุดเลยนะคะ ล่าสุดก็เอาไปโจมตีรัสเซียอีก การที่รัสเซียโจมตีที่เคียฟก็เหมือนจะส่งซิกเตือนผู้นำอังกฤษนั่นแหละ การโจมตีในดินแดนของรัสเซียโดย เอ แท็ก เอ็ม เอส และ Storm Shadow ยังไม่หยุดนะคะ เพราะว่าเคียฟดิ้นรนได้มาปุ๊บจัดหนักทุกครั้ง แต่บางส่วนรัสเซียสกัดได้ บางส่วนก็ความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน นั่นก็คือสมเหตุสมผลที่รัสเซียจะจัดหนักกลับคืน โจมตีสถานีอัดก๊าซของรัสเซียในภูมิภาคครัสโนดา สิ่งอำนวยความสะดวกนี้มีความจำเป็นที่ใช้ในการดำเนินงานของท่อส่งก๊าซเติร์กสตรีมนั่นเอง ท่อตัวนี้ส่งก๊าซของรัสเซียไปให้ตุรกีและยุโรป มันก็ทำให้ปีที่แล้วผลประกอบการส่งก๊าซของรัสเซียไปยุโรปเพิ่มอย่างผิดปกติทั้งๆที่คว่ำบาตรนะคะ การส่งโดรนไปเยือนเคียฟเป็นการส่งซิกบอกผู้นำอังกฤษไปในตัว ว่าอาวุธชั้นสูงของอังกฤษอย่างเช่น Storm Shadow ที่ส่งให้ยูเครน รัสเซียทำลายยับไปแล้วทุกรอบทุกรุ่น ด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ดีดาเลยปลื้มมาก ความหวังว่าไม่ถูกเทแน่นอน ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโอดครวญนะคะ ว่าประเทศสมาชิกนาโต้นับสิบเลย คัดค้านการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของยูเครน น้อยใจประมาณนั้น แต่วันนี้ตัวตึงนาโต้มาเองพ่อค้าใหญ่นาโต้มาเยือนเอง เซเลนสกี้เลยดีดาค่ะ เย้ยรัสเซียอีก บอกว่าเงินรัสเซียจะเป็นของเคียฟ ผ่านมือนาโต้แน่นอนแล้ว บอกเลยนะคะว่าอังกฤษตกลงให้ความช่วยเหลือปีละ สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็เพิ่มอีก สามพัน ล้านจากสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกอายัด ความช่วยเหลือทางทหารใหม่ของอังกฤษจะรวมถึงโดรนจะส่งมาให้อีกเพียบ ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กระบอก และระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเคลื่อนที่ แผนริเริ่มจะมีการฝึกอบรม ขยายการร่วมมือกับพันธมิตรนาโต้ก็คือจะจัดอบรมทหารนาโต้อีกไม่เข็ดนะคะ ลงทุนไปแล้ว เก้าร้อย ล้านยูโรนะ เจ๊งมาแล้ว นี่บอกว่าจะทำอีกจะระดมเงินนาโต้มาฝึกทหารให้เคียฟอีก ก็ว่ากันไป นายกอังกฤษยังบอกอีกว่า เขากำลังหารือกับเอมานูเอล มาครงว่าจะส่งกองกำลังทหารของอังกฤษและฝรั่งเศสมาประจำการในยูเครน ในนามกองกำลังรักษาสันติภาพค่ะ ในกรณีที่มีการเจรจาหยุดยิงกับรัสเซีย นั่น ก็แบะท่าว่าอาจจะต้องยอมทรัมป์ให้มีการเจรจา มีการหยุดยิง แต่จะอ้างอะไรที่จะส่งกำลังเข้าสู่ยูเครน โดยอ้างว่ากองกำลังสันติภาพ นั่นหมายความก็ต้องมีการเคลื่อนไหวที่สหประชาชาติ ก็ต้องจับตานะคะ การที่นาโต้มาออกหน้าหนุนยูเครน มันสวนนโยบายหยุดยิงของทรัมป์ชัดเจนเปิดเผยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อแสดงจุดยืนว่าศึกตัวแทนยูเครนที่จะรบกับรัสเซียจะยังคงดำเนินต่อไป ไม่ว่าทรัมป์จะถอนตัวจากนาโต้หรือไม่ เพราะทรัมป์ขู่มาหลายรอบแล้วนะคะสหรัฐจะถอนตัวจากนาโต้ให้นาโต้พึ่งตัวเอง ช่วยตัวเอง และก็โบยด้วยว่าปัญหาของยูเครนเป็นปัญหาของยุโรป ฉะนั้นยุโรปและนาโต้ต้องรับผิดชอบ นี่คือจุดยืนของทรัมป์ว่าจะถอยห่างออกมา แต่อยู่มาวันหนึ่งทรัมป์ก็บอกว่าไม่ได้หมายความว่าจะทิ้งยูเครน เพราะโดนสับในสภาว่าทิ้งยูเครนไม่ได้ ยอมให้รัสเซียชนะยูเครนไม่ได้ อะไรประมาณนั้น ขณะเดียวกันนะคะ ไมค์ วอลซ์ ผู้ช่วยประธานาธิบดีของทรัมป์เป็นที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติคนใหม่ของทรัมป์นะ ที่ประกาศว่าจะตั้งเขาในตำแหน่งนี้ เชื่อว่ายังไงซะสงครามยูเครนจะต้องจบลงด้วยการทูต แต่จะต้องบรรลุข้อตกลงหยุดยิงก่อน ทรัมป์บอกว่าไม่เกินร้อยวัน ทีแรกก็บอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เพิ่มแล้วเป็นไม่เกินร้อยวัน มองว่าการถอนทหารรัสเซียออกจากดินแดนยูเครนทั้งหมดเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ชัดค่ะว่าการที่จะเรียกร้องให้รัสเซียถอนทหารจากยูเครนนั้น ทรัมป์จะไม่ทำ เพราะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ ทุกสายตากำลังจับจ้องนะคะ ถึงการเจรจาระหว่างทรัมป์และปูตินว่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ แต่เริ่มชัดเจนแล้วว่าหากมีการเจรจาเกิดขึ้นจริง ก็จะเป็นการหยุดยิงชั่วคราวเท่านั้น นาโต้จะยังคงสนับสนุนให้ยูเครนออกหน้ารบรัสเซียต่อไป โดยเพิ่มการสนับสนุนอย่างเปิดเผยมากขึ้น ไม่ว่าสหรัฐนาโต้จะเตรียมแผนซื้อเวลาแบบไหน รัสเซียรู้ทันนะคะ และยังคงเดินหน้าปลดปล่อยดอนบาส พร้อมทั้งขับไล่กองทัพยูเครนจากสี่ภูมิภาคอย่างเอาการเอางานตามเป้าหมาย พร้อมทั้งฟันเปรี้ยงอีกว่าหากยูเครนยังยื้อที่จะรบกับรัสเซียต่อไปภายในสิ้นปีนี้จะล่มสลายอย่างแน่นอนค่ะ